พี่ฝ้ายเขาแอบหลบอยู่ตรงนั้นแล้วหนูเรียกพี่ฝ้ายเขาเดินออกมาหาหนูด้วย
เหรอ
แต่แต่หนูไม่ได้เดินไปตรงนั้นแต่หนูยืนอยู่ตรงนี้
เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมพญาช้างเผือกนะคะ <laughs> น้องติวเตอร์บอกว่าแม่แม่หนูเห็นพี่ฝ้ายตัวขาวขาดำนะ <laughs> รีบไปบอกแม่ควานทันทีนะคะ อ่าก็จะกลับบ้านค่ำหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ
มอมแมมเลย
นะคะ ก็กลับบ้านเย็นๆ อยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ อย่างน้อยๆได้เล่นโคลนนะคะ อยู่
มอมแมม
ใต้ออกซิเจนของร่มไม้นะคะ มันจะ เย็นกว่าอยู่ใต้ชายคาสันไทยเนาะ
ตอนนั้นหนูนึกว่าพี่ฝ้าย แม่ตอนนั้นที่ตอนที่พี่ฝ้ายหลบอยู่ตรงนั้นหนูนึกว่าพี่ฝ้ายมีสีดำพอเดินออกมาหนูตกใจ
โอ้ยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี แม่ควานติดธุระยาวเหยียดเลยนะคะ ตั้งแต่ วันที่สิบเก้านะคะ ไม่มีเวลาเลย
พี่ฝ้าย
ก็อาจจะไม่ได้มาช่วยไลฟ์สดพี่ฝ้ายเห็นว่าไลฟ์ผลไม้กันไม่ได้ แม่ควานก็คิดถึงพี่ฝ้ายมากเลย ถึงแม้ว่าจะยุ่งงานอยู่ทางนู้นแต่ใจก็ยังอยู่กับพี่ฝ้ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดขายผลไม้ให้พี่ฝ้ายได้ทานอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อมีคะแนนนะคะ ให้กับคุณลุงคุณป้าเพราะว่าในระหว่างที่เราไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะคะ สามสี่ วันนะคะที่ผ่านมานะคะ เราก็ ใช้คะแนนที่คุณแม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือนะคะ เข้ามาก่อนหน้านี้เนาะนะคะ ก็ มันก็หมดไปเรื่อยๆทุกวันเพราะว่าเราไปตัดหญ้าหาอาหารให้ช้างเนาะ นี่นะคะคุณแม่ เอฟ ซี <laughs> เออตัว
ไม่น่ากอดอ่ะ
เอาไม่น่ากอดเลย <laughs> เอาไม่น่ากอดไปก่อนให้น้อย
ไม่เอาหรอก
ทำไมตัวขาวแต่ว่าขาดำอย่างเงี้ยล่ะฝ้าย
ขาหนึ่งตัวค่ะ
ก็มาดูความน่ารักของพี่ฝ้ายกับน้องติวเตอร์นะคะ นี่ กอดงวงไว้แน่นๆเลยพี่ฝ้ายจะไม่หนี นี่กอดแน่นๆกอดไว้เลย
อืม
กอดแน่นๆกอดแน่นๆไว้
พี่ฝ้ายก่อนหน่อยนะ
กอดเลยกอดแน่นๆเลยเลยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อะไรอ้วน
พี่อ้วนคิดถึงแม่
พี่อ้วนคิดถึงแม่เออพี่อ้วนคิดถึงแม่แม่ไม่อยากกอดเลยตัว อ่ะอาทายให้แม่กอดพี่ฝ้ายที ให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ดู กอดกอดทั้งตัวขาวๆแบบนี้เลยนะคะคุณแม่ โอ้ยนะคะ ตัวขาวไม่ได้อยากกอดเลยตัวขาวเนี่ยนะคะ มาดูสายตามาดูสายตา
อ่ะ นี่
สายตาสายตา
อ่าถือถือให้คุณแม่สิชมหน่อยอู้ พี่ฝ้ายพาแม่ไปไหนนั่น อ่าถือหน่อย ถือหน่อย
มา
อ่ะ ระวังพี่ฝ้ายขโมยกล้องนะ
พี่ฝ้ายแม่รู้ว่าพี่ฝ้ายจะ ไปไล่ถุงเงิน <laughs> ถุงเงินหลบหน่อย ลองพี่ฝ้าย
นางพญาช้างเผือกจะไล่เลยแล้ว
ดูนะคะเล่นโคลนเล่นตมบันทายจำบะจำบะ
หนูตกใจหูหนูนึกว่า
ก็มาไลฟ์นะคะให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ดูเนาะนะคะครึ่งหนึ่งก็จะสีดำนะคะ
เครื่องหนึ่งเป็นสีขาว
ส่วนครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาวเดี๋ยวสักพักก็จะมาพากลับบ้าน
สิบเปอร์เซ็นต์สีดำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สีขาว
นะก็มาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันก่อนเนาะว่าพี่ฝ้าย อยู่ยังไงนะคะ
แม่
อะไรนี่ฝ้าย
อะไรเหรอ
ดิน
ฮะ
ดิน
ติน
อืม อากาศมันร้อนนะคะต้องให้ช้างมาผ่อนคลายเนาะจะได้ไม่เครียดอีกอย่างหนึ่งเล่นโคลนนะคะเล่นน้ำเล่นโคลนโปะโคลนเนี่ยมันจะช่วยให้ช้างนะคะไม่ร้อนมากเพราะว่า โคลนเย็นๆเนาะจะช่วยโปะเขานะคะตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่ม คล้อยลงแล้วนะคะก็เริ่ม เย็นขึ้นนะคะเดี๋ยวสักพักก็จะพากลับบ้านนะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันเนาะนะตอนเดินกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าแม่ควานไม่ได้ถือตะขอมาด้วยนะคะ <laughs> ดูสายตาพี่ฝ้ายนะคะนี่เดี๋ยวไปเอาตะขอกันได้ไหม
พี่ฝ้ายทำเตียนหมดเลยอ่ะ
ทำเตียนอะไรลูก
ตรงที่พี่ฝ้ายเล่นน้ำเตียนหมดเลย
เมื่อวานพี่ฝ้ายไป ยกช่อฟ้ามานะคะคุณแม่ เอฟ ซี
ตรงที่พี่ฝ้ายเล่นน้ำเตียนหมดเลย
ก็ รู้สึกว่าเขาจะ <laughs> มีท่าทีใส่น้องส่งเสด็จด้วยนะคะแต่ว่าช้างพลายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะนะคะ อะไร อะไรอยากกลับบ้านแล้วเหรอ ก็มาไลฟ์ให้ชมกันนะคะ